สวัสดีครับ ผมบอลเชิญยิ้มนะครับ ผมต้องกราบขอ ประทานโทษนะครับ ขอโทษจากใจจริงๆนะครับ ผมไม่มีเจตนาที่จะพูดออกไปให้ ทุกท่านรู้สึกไม่ดีนะครับ ถ้าผมพูดอะไรออกไปทำให้ทุกท่าน มองว่าผมไม่ดี ผมต้องกราบขอประทานอภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่มีเจตนาจริงๆนะครับ ถ้าคำพูดคำจาคำใดของผม พูดออกไปแล้วนะครับ ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ คราวหน้าผมจะระวังคำพูดได้มากกว่านี้นะครับ ผมไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับ ให้อภัยผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะไม่มีอีกแล้วนะครับ ผมกราบขอโทษมาณตรงนี้ด้วยนะครับ ขอโทษจากใจจริงๆครับ